สวัสดีครับวันนี้มาดูโลมาโชว์กันครับก่อนอื่นก็ไปซื้อตั๋ว นะครับ หลังจากซื้อตั๋วแล้วก็ผ่านประตูนะครับทางเข้าก็ไปเลือกที่นั่งนะครับ โชว์แรกก็คือโชว์ของน้องแมวน้ำครับน่ารักมากนะครับ น้องแมวน้ำนะครับ เก่งมากด้วยนะครับ โอ้ก็ฝึกสอนได้สุดยอดมากครับนี่ครับน้องแมวน้ำครับ เด็กๆชอบมากครับผมเด็กๆวันนี้ไอตัวเล็กก็มานะครับ วันนี้เด็กๆมาเยอะเลย เราก็ดูแมวน้ำโชว์ไปก่อนนะครับ ก่อนจะถึงโลมาโชว์นะครับ น้องแมวน้ำเก่งมากครับนี่ สุดยอดครับ นี่ครับมีลีลา หลายท่าหลายทางเก่งมากเลยครับน้องแมวน้ำครับผม หลังจากนั้นก็มาดูพี่โลมาโชว์กันนะครับวันนี้นะครับมีโลมา3ตัวตอนนี้ก็มีคู่นะครับ แข็งแรงมากนะครับ ยก หนุ่ม รอกล้ามล่ำจาก ประเทศฝรั่งนะครับ นี่ครับกระโดดเหมือนโลมาเหมือนกันครับผู้คนฝึกสอนนะครับ หลังจากนั้นจะทำยังไงครับ มาดูกันครับ เอา หนีไปส่งยังกับสไปเดอร์แมนเลยครับลูกนี้โอ้โหนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นฝั่งอย่างสวยงามครับผมคลิปนี้ถือว่าสุดยอดครับคุ้มค่าครับผม